ดูซิว่ามันจะวิ่งได้ไหม
อันนี้ของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อให้เขาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
อ๋อถ่ายไว้เป็น
พอดีข้างบ้านเขามีเด็กมันอยากจะได้เนาะ
อืม
มันคันใหญ่อย่างนี้เหมือนกันแหละแต่ อันนี้มีรับประกันไหมอ่ะน้องไม่มี ไม่มีถ้ามึงไม่ไปเหยียบแตกนี่เขารับประกันให้อยู่
เออ
แต่ถ้ามึงเหยียบแตกนี่ไปนั่งหรืออะไรนี่เขาไม่รับประกันให้
โอ้
สวยอยู่เลยสวยไหม
ว้า ว
โอ้โห
ชาร์จแบตก่อนนะ
สวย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 
ชาร์จแบตครับนี่ไงครับมี
ชาร์จกี่ชั่วโมงอ่ะแม่
ชาร์จด้วย
ชาร์จสักประมาณสองสามนาที
บ้าแล้วบอกมันต้องชาร์จเป็นโมงเป็นชั่วโมง อันนี้จะเล่นอย่างเดียวเลยยังเล่นไม่ได้เดี๋ยวกูไปชาร์จแบตนะมึงเต็มก่อนเดี๋ยวมันจะพัง ไปชั่วโมงว่ะหกโมงมึงถึงค่อยมาเล่น
เจ้าของมันซ้ำมาเลยจ้ะเขาก็จะ
เอ้ยฮัลโหล
ปีกันร้อนนั่นจ้ะ
เดี๋ยวปีไปลองนั่งเดี๋ยวเราปีนั่งแป๊บ
ตั้งก็ไปส่งนั่น
เดี๋ยวก็มา
เขาก็ซ้ำยามจางเลย
อันนี้คือแม่ค้าที่ดีนะทดสอบสินค้าลูกค้าดูด้วย แม่ค้าที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะ เราไม่ต้องไปสั่งซื้อเคอรี่ก็ได้อันไหนต่อได้ก็ต่อไปต่อไม่ได้ก็ว่าไปเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะ มันลำบากแต่พอดีผมถูกเลขมาไงห่างหนี้ไปแล้วก็อันนี้ก็
ใช่ครับพี่
แม่ขอแปลไขควงอันน้อยไหนปุ่นมา
ผมคิดดูแล้วว่าอันนี้มันก็ต้องหมดเป็นพันใช่ไหม มันก็ไม่เหลือนะค่าข้าวสารหนึ่งกระสอบมันไม่ได้ซื้อเลยเหลือตังค์แค่สามพันเอง ต้องติดหนี้เขานะเพิ่งจะถูกไม่ได้ถูกมาสามสี่งวดแล้วอ่ะ
ตั้งตรงน้ำไหน
เสื้อผ้าเด็กก็มีนะ
อย่างเนี่ย
ว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่เป็นไรยืนรอได้ ลำบากกว่านี้ก็เคยผ่านมาละ
ค่ะ
เสียบไหนนะ
เดี๋ยวนี้อันนี้เปิดไปชาร์จแบตเดี๋ยวตั้งเขาจะลองให้เขาหมูอ่ะ
มันต้องลองก่อนแม่ถ้ามันมาดีมันจะได้ เปลี่ยน
I buy only for I buy only for uh, my son. Only for him one. Yeah, only for near in the room same him have and him no have. Today I win uh, lottery.
ไปร้องมาตามค่ะไปไปส่งเฮียนแก
Little bit money. Thank you.
อาจารย์ของเล่นที่จะ